ขาดบ่ได้คือนี่แหละผงปรุงรสแล้วก็ใส่ช้อนน้อยหนึ่ง
ผงปรุงรสครับ
บัดนี้ก็ขาดบ่ได้ นี่ละ
ผงชูรส
ใส่ก้อนน้ำสิเดือดเลยอย่าใส่ที่หลังใส่พร้อมเลยอันนี้มันสิได้ อีหยังรสชาติมันคือเคล็ดลับนะการเฮ็ดให้กินใส่หม้อบ่ทันได้ฮ้อนใส่ลงไปรส มันจะได้แซ่บเครื่องน่ะ หั่นจักหน่อย มันจะได้สีเข้มๆสักหน่อย ใส่ลงไปรวดพี่น้อง นั่น สวัสดีค่ะยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูต้มปลากด พี่น้องซื้อมาดอกตลาด เขาว่าเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิป มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปขั้นตอนแรกพี่น้องเอาหม้อมาข้างซะก่อน
ยาวเลยครับต้มส้มต้มแซ่บนี่บ่
ต้มส้มใส่ใบมะขามเฮานี่ละ
อ๋อใบมะขามอ่อน
ต้มแบบบ้านๆนี่ละ เฮาก็ข้างหม้อไว้เนาะเพื่อมันน้ำสิเดือด เฮาก็ไปหาข่าตะไคร้มาใส่ซะก่อน ปลาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง
นี่ครับปลาซื้อมาครับเบิ่งครับ
ซื้อมาล้างมาเรียบร้อย
ปลากดไงครับ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า ปลากระแง่งกับว่า
ปลากระแยงก็ว่าปรากฏว่า เอา มีดไปใส่เบิด ล้างแล้วบ่ได้เอาไว้หม่องเก่าก็ถามหาแล้วบัดนี้
มันคั่วเรียบร้อยแล้วปลาล้างเรียบร้อย
มื้อนี้ ล้างเรียบร้อย บ่กล้าปาดนั่นมันมีไข่พร้อมนะ บ่กล้าแพปาดแพ
ไข่ไม่จะออก
พอละมั้ง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ต้มเตาถ่านเท่านี่
ใส่เงี้ยงเดียวต้มเตาถ่านนี่ละยายรวยแล้วมักสั้น มักก็ใส่ใบบักโหดจัก 4-5 ใบกำมือหนึ่งหน่อยๆละ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็บักพริกครับ
แล้วก็
จังใส่เครื่องปรุง
ตะไคร้มื้อนี้ซื้อมาอยู่ดอก บ่ได้ไปปาดเอาอยู่กอดอก
นี่
ใส่สองหัวย่านมันบ่หอมสมุนไพรร่วนๆดอก ย่านมันบ่หอมเด้ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป แล้วก็รสดีลงไป แล้วก็หาช้อนน้อยมาตักตัว
ส่วนหน่อยใส่จักน้อยครับ
ขาดบ่ได้คือนี่แหละผงปรุงรสแล้วก็ใส่ช้อนน้อยหนึ่ง
ผงปรุงรสครับ ซ้ำซ่อน
เพื่อ ความแซ่บความนัวเนาะ
ซ่อนกาแฟ
เฮาก็ปิดไว้จังซี่แหละ ไม่ตากผ้ามันหนีบไว้จังซี่แหละ
แนวนี้มันไม่ตาก
แนวหนีบ บัดนี้ก็ขาดบ่ได้ นี่ละ
ผงชูรส
ใส่ก้อนน้ำสิเดือดเลยอย่าใส่ที่หลังใส่พร้อมเลยอันนี้มันสิได้ อีหยังรสชาติมันคือเคล็ดลับนะการเฮ็ดให้กินใส่หม้อบ่ทันได้ฮ้อนใส่ลงไปรส มันจะได้แซ่บเครื่องน่ะ
พริกหน่วย
ใส่พริกลงไป
ใบมะขามอ่อน
ใบมะขามพุ่นแล้วไปเก็บต้นมันเก่าพุ่นแล้ว ใส่เครื่องซุมนี้แล้วก็จังสิไปเก็บใบมะขามอ่อนมาที่ไหน แล้วก็ใส่พริกสีแดงลงไปมันสิได้มีสีสันจักหน่อย
แมน จะงาม
จังงามสีสันแดงจึงครึ่ง หั่นจักหน่อย มันจะได้สีเข้มๆสักหน่อย ใส่ลงไปรวดพี่น้อง นาน
นี่สวยงาม
วันนี้ เฮาก็ไปก้อนหม้อสิฮ้อนเฮาก็ไปหาใบมะขามมาใส่พร้อมเลยเดี๋ยวเอาฝาหม้อมาปิดก่อน
ปิดฝาไว้เฮาไปเก็บใบมะขามเข้าไป
ทานขึ้นหน่อยแท้มันสิเดือดให้บ่น้อ
ใส่อีกทีละ
เดือดอยู่มั้ง
ว่าเดือดน้ำสิเหลือบ่ น้ำมันหน่อย
น้ำมันหน่อยกับมันหม้อน้อย เฮาก็ย่างมาเก็บ งานนี่ใส่ผักอีตูบ่ฮึต้มลาวๆบ่ใส่ดอกใส่แต่หอมปี มันบ่แม่นแกงไหม พุดายอดบักงามเด้ เอ้ย สำบายเลย
สมแซ่บเลยสมจิตลิต
สมปิดลิดเอ้ย สมปิดลิดสมแปดแลด พุดา สมปิดลิดกับสมแปดแลด เอ้ย แหงฟันเท่าไหร่มันแหงโป่งดีตัว ฟันงามันออกไว้ เสียมีดมาตัดอีกอยู่ทั้งนั้น หลายแล้ว
พอแล้ว
เขาก็อ้อมมาทั้งพี่แล้วบัดนี้ เขาก็ย่างอ้อมเลยพี่น้องอ้อมสายใต้
อ้อมบ้าน
ย่างอ้อมบ้านเลย หนึ่งรอบพี่น้อง ไว้ไผบ้านบ่เดือดบัดเนี่ย
เลยฟรกบัก
ไผว่ามันสิบ่เดือดบัดสิเนี่ยพูดอะ
หรือ
เฮาก็ใส่ปลาเลยบัดนี้หม้อเดือดแล้วใส่เป็นตัวจังซี่ละ
มอเตอร์ไซค์ป่า นี่
มันโตบ่ใหญ่คันโตใหญ่ก็ตัดเครื่องโลด
แมน
ปลากดเขาใส่จังซี่ล่ะปลากดปลาว่า ปลาบ่สดปานใดดอกซื้อมาแต่เมื่อวานนี่
ครับ
บ่ได้
แช่ตู้เย็นไว้มันตายได้โดนแล้ว อันสดมันจะแซ่บนะครับ
เอ้ยแซ่บแหล้วเนาะต้มส้ม เนี่ยไข่มันคั่วได้มื้อเช้านี่ก็ใส่นำกันเลย
เอ้
ใส่ลงไปเลยไข่มัน
ไข่ปลากด
ปิดไว้บัดทีนี้ ใส่ใบมะขามลงไปเลย
ใส่ไปใบมะขามก่อน ครบสูตรนะครับ
ครบสูตรแล้ว สักครู่จังเปิดบัดนี้ปิดไว้
สักครู่ครับผม สุกไป
ยังวะ
เปิดมาดู
เปิดเบิ่งกันเด้อ
ขั้นสุกก็จะได้ซีม
โอ้
โอ้สวยงามสวยงาม
น่ากินน่ากินด้วยบัดนี้ ซีมกันเด้อ
ซีมเบิงซีมเบิง ซีมเบิงพี่น้องความนัวก่อนก่อนสิปรุง เป็นได
สมบ่ทันได้ออกอยู่
วัแสดงผสมอะไรนัวไป
มันจะเข้มหมดแล้วใส่น้ำปลาบ้างหั่น
ว่า
ใส่น้ำปลาเติมลงไปน้ำกรด สิบีบใหม่ก่อนบ่แน่ใจ ใส่ผงชูรสไว้
เติม
ผงชูรสมันหน่อยมันบ่ถึง
แนวนัวอีกจักหน่อย
กินอย่างเก่าให้มันเบิดจังสิเติมว่าซ่าน ได้ที่แล้วเว้ยบัดนี้สิใส่หอมได้บัดนี้
ใส่หอมโปะหนาครับตอนท้ายครับ
ตอนท้ายบัดนี้สักครู่หอมสุกจักหน่อยกันเด้อบัดนี้ ปิดฝาไว้จักหน่อยกันเด้อ แล้วก็เตรียมมองโป่งกันเด้อพี่น้อง
เอา ปรุงแล้วหอมมันสุกแล้ว
เตรียมที่ก่อน บัดนี้แล้วล่ะพี่น้อง
แล้วละฮะจะพร้อมกินแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟ
เปิดออกจะได้ซูมใกล้ๆ
เดี๋ยวหา แนวมาซูมก่อน
คนเละขึ้นมาดู
ตอนมะขามออกก่อน
นี่ครับเบิ่งตาหน้าตามันแล้วก็ต้อนปรากฏ
เอ้ยผู้ใด
ปิดลากทำมันส้ม
เดี๋ยว
แล้วก็กิน ปิดกล้องแล้วเขาก็กินต่อไปเนี่ย
ว้าย อ่ะ มา
เลยยาว
บัดที่นี่ลาเด้อพี่น้องแล้วเขาว่าเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้นำเด้อค่ะเด้อกดบักกระดิ่งนำแหน่จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนหาเงินก็ให้มันหมานแห้งๆปังๆทั่วหน้าทั่วตากันสุขุสุขคนเด้อจากยายรวยพาจวดช่อง Music Channel บ๊ายบาย